สวัสดีครับอยู่กับโรตีเคซั
ไปสร้างดู ถ่ายรูปได้ไหม
มาเร็ว
การเรียนม้วนตัวไม่ได้ช่วยเยอะอะไรเลย
มา
มาแล้ว พี่มาแล้ว
ทุกวินาทีคือคอนท่าเว้ย
เดี๋ยวอย่ามาคอนท่า ฮะปิงฉีหลิน อะไร
กินข้าวกันตามสบายแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับพวกเรา จี เค แซด นะครับ วันนี้เราจะมา
เมื่อมสองมันมันใช้พลังแห่ง Artist Engine ไหมมันก็สอนให้นะ
คือวันนี้
แต่ว่า
เราจะมา
มันมันยังพิมพ์
สำรวจคนกินข้าวกัน
มันยังพิมพ์ไม่ถูกเลย เพราะว่าเกมเมอร์มันยังพิมพ์ไม่ถูกเลย
นะครับ เฟรม
เกมเมอร์
เฟรม
เกมเมอร์เหี้ยอะไรวะ
เฟรมเขาต้องถามก่อนว่าอะไรคือ Artist Engine
Art ก็คือศิลปะ
อ่า
Artist ก็คือ ชนผู้ใช้ ชุมชนชุมชนผู้ใช้ศิลปะ
เออแล้วมึงแล้วมึง
Engine Engine คือพลัง
อ่า พลังแห่งคนเอ่อพลังแห่งศิลปะประมาณนั้นปะ
พลังงาน พลังแห่งชุมชนศิลปะ แล้วซึ่งซึ่งเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ไปสูดอากาศแล้วก็กอดอกอ่าแล้วลมแรงก็พัดมา แล้วทีนี้
และอันนี้คือโคตรศิลปะ
แล้วแล้วราวตากผ้าก็ไหลมา จากบ้านอื่นจากบ้านอื่นนะไม่ได้ตากไว้เขาไม่ได้ตากไว้ในบ้านเลยตากไว้หน้าบ้านเพราะลมเพราะว่าแดดมันจ้า
อยากรู้
แล้วครั้งแรกไม่มีลมเขาก็เลยกอดอ่าสูดอากาศ
อ่าอยู่สบายสบายอยู่หน้าบ้าน
เป็นเป็น
แล้วลมอยู่ก็พัดมาฟูมแล้ว แล้วตากผ้ามันก็ เริ่มแล้วแล้วรถแล้วมันก็จอดหน้าบ้านเขา
อ่าอันนี้คือพลังแห่ง Artist Engine
แต่แล้วนี่คือ Artist Engine
เฮ้ยน่าน่าสนใจ
เป็นเป็น
นี่ครับท่านผู้เชี่ยวชาญ
ที่เป็นผี
ดูแล้ว มันตกบ่อยจังว่า
สวัสดีครับ
ผีไม่ยอมไอ้เหี้ย
อ่ะ เนี่ยเฟรมเฟรมดูพอเราสั่งเขาแล้วเขาเขาก็หนีเราไปแล้ว
ไม่ถ่ายกู กูกลัว
ครับครับ
เอากล้องมาดูกูถ่าย
เนี่ยมันมันไปนู่นแล้วมันมันไม่รอแล้วไปเราไปสถานีกัน
เอากล้องมึงมาดู
บนภูเขาไฟเอเวอเรสต์
สงสัยอะไร
ปกติดีนี่
เป็นปกติเลย
ปกติตรงไหน
ใครมันไปเก็บปลาหมึกบนภูเขาอะ
ปลาหมึกอยู่บนภูเขาภูเขาไฟด้วยนะแต่เป็นเอเวอเรสต์
อ่า โอ้ เอาเจ็ดไปไหนเนี่ย
มันแปลกตั้งแต่ไปเก็บปลาหมึกบนภูเขาแล้วไม่ต้องพูดต่อจากนั้นแค่บอกเก็บปลาหมึกบนภูเขา
หมูหมูอยู่ใต้ เอาหมูไปฆ่าหมูอยู่ใต้ทะเล
แต่เทเลเมริเดียน
ใต้ทะเลอาร์กติก